สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเราแนะนำให้ท่านได้รับชมกับ Ford Ranger นะคะ คันนี้เป็นรถปี ศูนย์หก ค่ะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน กระจกมือหมุนนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ เครื่องดี แอร์เย็น คัสซีสวย ช่วงล่างแน่น แคปเปิดได้ ภายในกว้าง รถประวัติดี ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ยางยังดีทั้ง สี่ เส้นค่ะ สภาพพร้อมใช้งานได้เลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ติดแบ็คลิสต์สามารถออกรถได้ค่ะ แต่ต้องวางเงินดาวน์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับท่านที่เครดิตดีนะคะ วางเงินดาวน์ สองพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ สามพันหกร้อย บาท ระยะเวลา หกสิบ เดือนด้วยกัน สนใจสอบถามเพิ่มเติมและเช็คเครดิตนะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจด้วยตนเองเพื่อประโยชน์ของตัวท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ